ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับเรื่องที่จะมานำเรียนนำเสนอนะครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันนะครับทีนี้ครับวันเกิดเหตุนะครับจำเลยที่1เนี่ยได้ไปเช่ารถแท็กซี่นะครับทีนี้ครับพอจำเลยที่1เนี่ยขับรถนะครับแล้วก็ได้ไปเฉี่ยวชนนะครับโจทก์นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับนอกจากจะฟ้องคนขับเขาเนี่ยมาฟ้องห้างหุ้นส่วนนะครับซึ่งเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยซึ่งมีเครื่องหมายตาสัญลักษณ์เนี่ยอยู่ตรงประตูทั้งสองด้านของรถแท็กซี่คันดังกล่าวนะครับทีนี้ครับนอกจากจะฟ้องห้างหุ้นส่วนนะครับเขาเนี่ยนะครับได้มาฟ้องจำเลยที่3นะครับและจำเลยที่4เนี่ยซึ่งเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับก็คือว่าเป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับถูกฟ้องเนี่ยเข้ามาเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย4ท่านนะครับผู้เสียหายในคดีเนี่ยนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นโจทก์นะครับก็คือวันเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยซึ่งเขาเนี่ยขับรถยนต์แท็กซี่คันดังกล่าวนะครับผ่านทางร่วมทางแยกแล้วก็ตรงบริเวณดังกล่าวนะครับมีสัญญาณไฟจราจรวันเกิดเหตุนะครับจำเลยนะครับมีพฤติการเนี่ยขับรถเนี่ยนะครับมาด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยผ่านทางร่วมทางแยกนะครับโดยไม่ได้ชะลอความเร็วนะครับแล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรนะครับวันเกิดเหตุนะครับรถแท็กซี่คันดังกล่าวเนี่ยนะครับขับรถเนี่ยตัดหน้านะครับเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนนะครับกับผู้เสียหายในคดีนี้ซึ่งผู้เสียหายนะครับเขาขับรถจักรยานยนต์มานะครับคดีเนี่ยครับผู้เสียหายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับก็ทุพพลภาพนะครับติดเตียงเลยแล้วก็อาการแขนขาเนี่ยนะครับอ่อนแรงเลยนะครับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ซ้ำร้ายนะครับผู้เสียหายเนี่ยในคดีเนี่ยนะครับต้องผ่าตัดนะครับใส่กะโหลกเทียมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่โจทก์นะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับคนขับรถแท็กซี่นะครับเป็นจำเลยที่1ฟ้องสหกรณ์เนี่ยนะครับหรือห้างหุ้นส่วนเนี่ยนะครับซึ่งมีเครื่องหมายตาสัญลักษณ์นะครับเป็นจำเลยที่2แล้วก็คดีเนี่ยครับฟ้อง หุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยนะครับหุ้นส่วนเนี่ยไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับเป็นจำเลยที่3และที่4เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่ขับรถนะครับผ่านทางร่วมทางแยกด้วยนะครับแล้วก็คดีเนี่ยนะครับในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยจำเลยนะครับมาต่อสู้เลยนะครับว่าตัวของผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็คือโจทก์เนี่ยนะครับคนที่ขับรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับซึ่งตกเป็นผู้ทุพพลภาพเนี่ยก็มีส่วนประมาทอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าผู้เสียหายเนี่ยนะครับมีส่วนประมาทอยู่ด้วยนะครับศาลเนี่ยท่านเนี่ยจะพิพากษาในคดีนี้อย่างไรก็ก่อนอื่นเนี่ยนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 70 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 70 วางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ขับขี่ซึ่งขับรถเข้าใกล้ทางร่วมทางแยกทางข้ามนะครับเส้นให้รถหยุดหรือวงเวียนต้องลดความเร็วของรถลงนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 427 ประกอบมาตรา 425 นะครับมาตรา 438 มาตรา 442 และมาตรา 821 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 427 วางหลักอย่างนี้นะครับบทบัญญัติในมาตราทั้งสองก่อนนั้นท่านให้ใช้บังคับแก่ตัวการและตัวแทนด้วยโดยอนุโลมมาตรา 425 เนี่ยนายจ้างนะครับต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นมาตรา 438 มี 2 วรรคนะครับค่าสินไหมทดแทนจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้นให้ศาลวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดนะครับวรรค2นะครับอันหนึ่งค่าสินไหมทดแทนนั้นได้แก่การคืนทรัพย์สินอันผู้เสียหายต้องเสียไปเพราะละเมิดหรือใช้ราคาทรัพย์สินนั้นรวมทั้งค่าเสียหายอันจะพึงบังคับให้ใช้เพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันได้ก่อขึ้นนั้นด้วยมาตรา 442 วางหลักอย่างนี้นะครับถ้าความเสียหายได้เกิดขึ้นเพราะความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยไซท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา 223 มาใช้บังคับโดยอนุโลมมาตรา 223 วรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับถ้าฝ่ายผู้เสียหายได้มีส่วนทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายด้วยไซท่านว่านี่อันจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ฝ่ายผู้เสียหายนะครับมากน้อยเพียงใดนั้นต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณข้อสำคัญก็คือว่าความเสียหายนั้นได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดคดีนี้ครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับมาตรา 821 วางหลักอย่างนี้นะครับบุคคลใดเชิดบุคคลอีกคนหนึ่งออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีรู้แล้วยอมให้บุคคลอีกคนหนึ่งเชิดตัวเขาเองออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีท่านว่าบุคคลนั้นจะต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตเสมือนว่าบุคคลอีกคนหนึ่งเป็นตัวแทนของตนคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้นะครับเมื่อปีพ.ศ.
2550 คดีนี้ครับโจทก์ขับรถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูงนะครับทั้งที่เป็นทางร่วมทางแยกซึ่งโจทก์นะครับต้องลดความเร็วของรถลงเพื่อมิให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเมื่อโจทก์เนี่ยมิได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 70 โจทก์นะครับจึงมีส่วนประมาทอยู่ด้วยรถแท็กซี่คันเกิดเหตุนะครับเป็นของจำเลยที่2มีชื่อและตาของจำเลยที่2นะครับติดอยู่ที่ประตูรถทั้งสองด้านคนทั่วไปนะครับที่ได้พบเห็นจะต้องเข้าใจว่าเป็นรถของจำเลยที่2การที่จำเลยที่2เนี่ยยอมให้จำเลยที่1นะครับนำรถออกวิ่งรับคนโดยสารนะครับในนามของจำเลยที่2โดยเปิดเผยโดยจำเลยที่2นะครับได้รับผลประโยชน์ด้วยเท่ากับว่าจำเลยที่2นะครับเชิดให้จำเลยที่1เนี่ยเป็นตัวแทนของจำเลยที่2ในการรับบรรทุกคนโดยสารนะครับจำเลยที่2เนี่ยจึงต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตนะครับเสมือนว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นตัวแทนของตนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 821 และต้องร่วมรับผิดในการกระทำละเมิดของจำเลยที่1นะครับต่อโจทก์ตามมาตรา 427 ประกอบมาตรา 425 นะครับจำเลยที่3ที่4นะครับเป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดของจำเลยที่2นะครับจึงต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับผลแห่งการละเมิดของจำเลยที่1เนี่ยทำให้โจทก์นะครับได้รับความเสียหายโดยต้องทุพพลภาพนะครับความทุพพลภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยถือเป็นความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินนะครับโจทก์เนี่ยมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายส่วนนี้ได้ด้วยและศาลนะครับย่อมมีอำนาจวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 438 นะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับยื่นฟ้องนะครับโดยได้รับอนุญาตขอให้ดำเนินคดีอย่างคนอนาถาจำเลยที่1เนี่ยเป็นลูกจ้างหรือเป็นตัวแทนของจำเลยที่2นะครับส่วนจำเลยที่3และจำเลยที่4เนี่ยเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของจำเลยที่2เมื่อวันที่21พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2538 เวลากลางคืนนะครับจำเลยที่1นะครับขับรถแท็กซี่คันหมายเลขทะเบียนนะครับ6ททหาร-5421 กรุงเทพมหานครในทางการที่จ้างหรือเพื่อกิจการของจำเลยที่2ด้วยความประมาทนะครับโดยขับรถด้วยความเร็วสูงมาจากถนนแจ้งวัฒนะมุ่งหน้าสู่สี่แยกพงเพชรนะครับเลี้ยวขวาเข้าซอยสามัคคีตัดหน้ารถจักรยานยนต์คันหมายเลขทะเบียนนะครับกรุงเทพมหานคร1รอเรือ-3429นะครับที่โจทก์ขับมาจากสี่แยกพงเพชรอย่างกระทันหันในระยะกระชั้นชิดนะครับเป็นเหตุให้รถที่จำเลยที่1ขับเนี่ยเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวล้มลงนะครับโจทก์เนี่ยได้รับอันตรายสาหัสขอให้บังคับจำเลยทั้ง4นะครับร่วมกันหรือแทนกันชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์นะครับเป็นเงินจำนวน 18,474 บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนะครับจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ระหว่างพิจารณานะครับจำเลยที่3นะครับยื่นคำร้องขอให้เรียกบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้รับประกันภัยรถแท็กซี่คันเกิดเหตุนะครับจากจำเลยที่2เข้ามาเป็นจำเลยร่วมศาลชั้นต้นนะครับท่านอนุญาตนะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับทิ้งฟ้องจำเลยที่1ซึ่งเป็นคนขับนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีเฉพาะจำเลยที่1เสียจากสารระบบความคดีนี้ครับจำเลยที่2ที่3และที่4ให้การทำนองเดียวกันว่าจำเลยที่1นะครับมิใช่ลูกจ้างและตัวแทนของจำเลยที่2เป็นเพียงผู้เช่ารถแท็กซี่คันเกิดเหตุนะครับจากจำเลยที่2ซึ่งเอาประกันภัยไว้กับจำเลยร่วมเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเพราะความประมาทของโจทก์แต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับค่าเสียหายเนี่ยไม่เกิน 200,000 บาทขอให้ยกฟ้องคดีนี้ครับจำเลยร่วมนะครับให้การว่าจำเลยที่2นะครับไม่ใช่นายจ้างหรือเป็นตัวการของจำเลยที่1เป็นเพียงผู้ให้เช่ารถแท็กซี่คันเกิดเหตุนะครับแก่จำเลยที่1เมื่อจำเลยที่2นะครับผู้เอาประกันภัยเนี่ยไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์จำเลยร่วมนะครับผู้รับประกันภัยเนี่ยจึงหลุดพ้นจากความรับผิดด้วยเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเกิดเพราะความประมาทของโจทก์นะครับเพียงฝ่ายเดียวค่าเสียหายนะครับไม่เกิน 20,000 บาทกรมธรรม์ประกันภัยจำกัดความรับผิดของจำเลยร่วมนะครับไม่เกิน 100,000 บาทขอให้ยกฟ้องคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าให้จำเลยที่2 3 และ 4 ร่วมกันชำระเงินนะครับจำนวน 1,998,332 บาท 50 สตางค์นะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับให้จำเลยร่วมนะครับรับผิดชำระเงินดังกล่าวจำนวนนะครับ 100,000 บาทกับให้จำเลยที่2ที่3ที่4และจำเลยร่วมนะครับร่วมกันใช้ค่าลิชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความนะครับ 20,000 บาทเฉพาะค่าธรรมเนียมศาลที่โจทก์ได้รับการยกเว้นให้ดำเนินคดีอย่างคนอนาถานะครับหรือว่าได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลนะครับให้จำเลยที่2ที่3ที่4และจำเลยร่วมเนี่ยร่วมชำระต่อศาลในนามของโจทก์ตามส่วนแห่งความรับผิดของตนนะครับค่าขึ้นศาลเนี่ยให้ใช้แทนตามจำนวนทุนทรัพย์ที่โจทก์ชนะคดีจำเลยที่2ที่3ที่4เนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยท่านพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่2ที่3ที่4นะครับร่วมกันชำระเงินนะครับจำนวน 1,184,088 บาท 33 สตางค์นะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นค่าลิทาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะครับให้เป็นพับคดีนี้ครับโจทก์และจำเลยที่2ที่3ที่4ฎีกาขึ้นมานะครับโดยโจทก์เนี่ยได้รับอนุญาตให้ ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับพิเคราะห์แล้วข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยรับฟังได้ว่าจำเลยที่2นะครับเป็นนิติบุคคลประเภทห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับจำเลยที่3ที่4เนี่ยเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเมื่อวันที่21พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2535 เวลาประมาณ 23.00 นาฬิกานะครับจำเลยที่1เนี่ยขับรถแท็กซี่คันหมายเลขทะเบียนนะครับ6ททหาร-5421 กรุงเทพมหานครของจำเลยที่2เนี่ยไปตามถนนประชาชื่นจากด้านถนนแจ้งวัฒนะนะมุ่งหน้าสู่สี่แยกพงเพชรนะครับส่วนโจทก์เนี่ยขับรถจักรยานยนต์คันหมายเลขทะเบียนนะครับกรุงเทพมหานคร1รอเรือ-3429ไปตามถนนดังกล่าวจากด้านสี่แยกพงเพชรนะครับมุ่งหน้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะในทิศทางตรงกันข้ามนะครับต่อมาเนี่ยรถจักรยานยนต์ของโจทก์เนี่ยชนกับรถแท็กซี่ที่จำเลยที่1นะครับขับเลี้ยวขวาเข้าถนนซอยสามัคคีนะครับตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีจำเลยที่1นะครับถูกเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยจับกุมและพนักงานอัยการนะครับยื่นฟ้องจำเลยที่1ต่อศาลชั้นต้นในข้อหาขับรถโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสและหลบหนีไม่ให้ความช่วยเหลือนะครับจำเลยที่1เนี่ยให้การรับสารภาพศาลชั้นต้นนะครับท่านพิพากษาว่าจำเลยที่1นะครับมีความผิดตามฟ้องคดีถึงที่สุดตามคำพิพากษาคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 767/2539 ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่2ประการแรกมีว่าการที่ศาลชั้นต้นนะครับสั่งจำหน่ายคดีจำเลยที่2ไปแล้วต่อมาเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวเนี่ยเป็นการชอบหรือไม่เห็นว่านะครับจำเลยที่2เนี่ยฎีกาในปัญหานี้โดยอ้างเอาข้อความนะครับและเนื้อหาเช่นเดียวกับคำฟ้องอุทธรณ์นะครับของจำเลยที่2เนี่ยมาให้ศาลหยิบยกขึ้นวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งแต่มิได้โต้แย้งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งนะครับโดยชัดแจ้งว่าศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งเนี่ยวินิจฉัยข้อเท็จจริงเนี่ยหรือข้อกฎหมายไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับหรือวินิจฉัยอย่างไรจึงจะถูกต้องแต่กลับมาให้ศาลฎีกานะครับวินิจฉัยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในคำฟ้องอุทธรณ์ของจำเลยที่1นะครับจึงเป็นฎีกาที่ไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา249 วรรคหนึ่งนะครับศาลฎีกาเนี่ยไม่รับวินิจฉัยให้ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์และจำเลยที่2นะครับที่3และที่4ในประการต่อมามีว่าเหตุละเมิดเกิดจากความประมาทของโจทก์หรือจำเลยที่1ปัญหานี้นะครับโจทก์เนี่ยมีพันตำรวจตรีมนัสนะครับพนักงานสอบสวนเบิกความว่าบริเวณที่เกิดเหตุนะครับเป็นแยกถนนประชาชื่นนะครับตัดกับถนนซอยสามัคคีนะครับมีสัญญาณไฟจราจรทั้งทางด้านตรงและเลี้ยวขวานะครับขณะเกิดเหตุเนี่ยสัญญาณไฟจราจรสีเขียวดังกล่าวเนี่ยจะขึ้นคู่นะครับคือสัญญาณไฟเลี้ยวขวานะครับจะขึ้นประมาณ5วินาทีแล้วจะดับนะครับถ้ามีสัญญาณไฟ เลี้ยวขวาขึ้นนะครับสัญญาณไฟที่มาจากด้านพงเพชรจะเป็นสัญญาณไฟจราจรสีแดงนะครับแต่ถ้าสัญญาณไฟเลี้ยวขวาดับแล้วสัญญาณไฟที่มาจากด้านพงเพชรนะครับจะเป็นสัญญาณไฟจราจรสีเขียวพยานได้สอบคำให้การของจำเลยที่1ว่าขณะเลี้ยวขวานะครับได้เห็นสัญญาณไฟจราจรสีเขียวหรือไม่จำเลยที่1เนี่ยว่าเห็นนะครับพยานถามว่าเห็นกี่ดวงจำเลยที่1เนี่ยไม่ยืนยันเหตุที่พยานเนี่ยมีความเห็นสั่งฟ้องจำเลยที่1นะครับเนื่องจากประการแรกเนี่ยจำเลยที่1เนี่ยชนแล้วหลบหนีนะครับประการที่2เนี่ยจำเลยที่1เนี่ยไม่สามารถชี้แจงเรื่องสัญญาณไฟได้ว่าเห็นสัญญาณไฟจราจรสีเขียวกี่ดวงนะครับน่าเชื่อว่ามีการฝ่าฝืนสัญญาณไฟของรถที่จะเลี้ยวขวานะครับกับมีคำรับสารภาพของจำเลยที่1นะครับในสำนวนคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 767/2539 ของศาลชั้นต้นนะครับที่จำเลยที่1เนี่ยถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญาจากการเกิดเหตุละเมิดดังกล่าวนะครับและจำเลยที่1เนี่ยรับสารภาพว่าจำเลยที่1นะครับขับรถโดยประมาทเลี้ยวขวาตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของโจทก์นะครับในระยะกระชั้นชิดเป็นเหตุให้รถทั้งสองคันนะครับชนกันและจำเลยที่1เนี่ยหลบหนีส่วนจำเลยที่2ที่3และที่4นะครับมีนายทัศนานายประเทืองนายวิษณุนะครับเป็นพยานเบิกความในทำนองว่าจำเลยที่1นะครับไม่ได้เป็นฝ่ายประมาทนั้นจำเลยที่2ที่3และที่4เนี่ยไม่นำจำเลยที่1มาเบิกความยืนยันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยพยานจำเลยที่2ที่3และที่4เนี่ยดังกล่าวยังเบิกความโดยไม่ยืนยันข้อเท็จจริงว่ารถยนต์ที่พยานเห็นชนกันนั้นเนี่ยเป็นรถยนต์ที่ชนกันในคดีนี้หรือไม่และจากคำเบิกความนะครับก็ไม่มีข้อเท็จจริงอย่างใดเนี่ยที่เชื่อมโยงต่อเนื่องกับพฤติการที่อ้างว่าได้เห็นเหตุการณ์นะครับเช่นมีการหยุดรถให้ความช่วยเหลือหรือแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือให้การไว้ต่อพนักงานสอบสวนแต่อย่างใดจึงเป็นเพียงคำเบิกความลอยๆนะครับไม่มีน้ำหนักรับฟังและเป็นพิรุธน่าสงสัยนะครับว่าพยานดังกล่าวเนี่ยจะเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวจริงหรือไม่นะครับพยานโจทก์นะครับมีน้ำหนักให้รับฟังมากกว่าพยานจำเลยที่2ที่3และที่4นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยรับฟังได้ว่าเหตุละเมิดนะครับเกิดจากความประมาทของจำเลยที่1ฎีกาข้อนี้ของจำเลยที่2ที่3และที่4ฟังไม่ขึ้นนะครับปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ต่อไปมีว่าโจทก์นะครับมีส่วนประมาทด้วยหรือไม่เห็นว่าเมื่อพิเคราะห์จากภาพถ่ายนะครับหลังเกิดเหตุเอกสารหมายลอลิง9นะครับปรากฏว่าสภาพรถแท็กซี่นะครับถูกชนตรงประตูด้านซ้ายบุบเสียหายอย่างมากแสดงให้เห็นว่าถูกชนโดยแรงนะครับประกอบกับโจทก์เองเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขนาดสมองนะครับได้รับการกระทบกระเทือนเลือดออกในสมองต้องผ่าตัดและกระดูกแขนขาหักนะครับจนต้องทุพพลภาพในเวลาต่อมาพฤติการดังกล่าวนะครับแสดงว่าโจทก์เนี่ยต้องขับรถจักรยานยนต์นะครับมาด้วยความเร็วสูงทั้งที่บริเวณดังกล่าวนะครับเป็นทางร่วมทางแยกซึ่งโจทก์นะครับต้องลดความเร็วของรถลงเพื่อมิให้เกิดอุบัติเหตุเมื่อโจทก์นะครับมิได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ.
2522 มาตรา 70 โจทก์นะครับจึงมีส่วนประมาทอยู่ด้วยฎีกาข้อนี้ของโจทก์ฟังไม่ขึ้นปัญหาต่อไปนะครับมีว่าจำเลยที่2ที่3และที่4นะครับต้องร่วมรับผิดในการกระทำละเมิดของจำเลยที่1ต่อโจทก์หรือไม่เพียงใดนั้นเห็นว่านะครับข้อเท็จจริงตามที่โจทก์และจำเลยที่2ที่3และที่4นะครับนำสืบเนี่ยได้ความว่ารถแท็กซี่คันเกิดเหตุนะครับเป็นของจำเลยที่2มีชื่อและตาของจำเลยที่2นะครับติดอยู่ที่ประตูรถทั้ง2ด้านนะครับคนทั่วไปเนี่ยที่ได้พบเห็นรถแท็กซี่คันดังกล่าวเนี่ยจะต้องเข้าใจได้ว่าเป็นรถของจำเลยที่2นะครับดังนั้นการที่จำเลยที่2เนี่ยยินยอมให้จำเลยที่1นะครับนำรถยนต์คันดังกล่าวออกวิ่งรับคนโดยสารในนามของจำเลยที่2นะครับโดยเปิดเผยโดยจำเลยที่2นะครับได้รับผลประโยชน์ด้วยพฤติการดังกล่าวนะครับเท่ากับว่าจำเลยที่2เนี่ยเชิดให้จำเลยที่1เนี่ยเป็นตัวแทนของจำเลยที่2ในการรับบรรทุกคนโดยสารนะครับจำเลยที่2เนี่ยจึงต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตนะครับเสมือนว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นตัวแทนของตนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 821 และต้องร่วมรับผิดนะครับในการกระทำละเมิดของจำเลยที่1ต่อโจทก์นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 427 ประกอบมาตรา 425 จำเลยที่3และที่4นะครับเป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดของจำเลยที่2จึงต้องร่วมรับผิดดังกล่าวด้วยส่วนค่าเสียหายของโจทก์มีเพียงในนั้นเห็นว่าผลแห่งการละเมิดของจำเลยที่1นะครับทำให้โจทก์เนี่ยได้รับความเสียหายโดยต้องทุพพลภาพนะครับโจทก์นะครับชอบที่จะเรียกค่าเสียหายเป็นค่าใช้จ่ายอันตนต้องเสียไปได้แก่ค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายอย่างอื่นค่าเสียหายเพื่อการเสียความสามารถประกอบการงานสิ้นเชิงนะครับหรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันและในเวลาอนาคตความทุพพลภาพนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยถือเป็นความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินนะครับโจทก์เนี่ยมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายส่วนนี้ได้ด้วยและศาลนะครับย่อมมีอำนาจวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการนะครับและความร้ายแรงแห่งละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 438 นะครับสำหรับปัญหานี้เห็นว่าศาลอุทธรภาค 1นะครับได้พิเคราะห์กำหนดค่ารักษาพยาบาลนะครับจำนวน 434,132 บาท 50 สตางค์นะครับตามใบเสร็จรับเงินที่โจทก์นำมาแสดงและใช้ดุลพินิจกำหนดค่าเสียหายอื่นนะครับที่โจทก์ไม่มีพยานหลักฐานเนี่ยมาแสดงสำหรับค่าใช้จ่ายค่าเฝ้าไข้นะครับเป็นเงิน 6,000 บาทค่ารถยนต์นะครับรับจ้างเดินทางไปทำกายภาพบำบัดนะครับเป็นเงินเนี่ย 36,000 บาทนั้นเหมาะสมแก่โจทก์แล้วส่วนค่าเสียความสามารถประกอบการงานทั้งในปัจจุบันและในอนาคตนะครับที่ศาลอุทธรภาค 1เนี่ยกำหนดให้เป็นเงิน 1,200,000 บาทนะครับนั้นเมื่อพิเคราะห์สำเนาสมุดประจำตัวคนพิการนะครับเอกสารหมายจ 3 ลักษณะความพิการนะครับคือแขนขาอ่อนแรงส่วนอาการทางสมองนั้นได้ความว่าหากโจทก์นะครับหายชักภายใน1ปีแพทย์เนี่ยจะใส่กะโหลกเทียมที่สมองนะครับแสดงให้เห็นว่าโจทก์นะครับเสียความสามารถประกอบการงานในปัจจุบันและอาจส่งผลในอนาคตจึงเป็นค่าเสียหายที่เหมาะสมแล้วนะครับส่วนค่าเสียหายเนี่ยสำหรับค่าทุพพลภาพกลายเป็นคนพิการสมองไม่ปกตินะครับไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นั้นเห็นว่าโจทก์นะครับมีอายุเพียง22ปีอยู่ในวัยทำงานนะครับการที่ต้องทุพพลภาพถึงขนาดแขนขาอ่อนแรงนะครับไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ทั้งที่มีอาการทางสมองถึงขั้นต้องใส่กะโหลกเทียมนะครับถือได้ว่าเป็นอาการพิการนะครับที่จะต้องเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตของโจทก์นะครับและเป็นความทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจนะครับสมควรที่จะต้องกำหนดค่าเสียหายให้เหมาะสมแต่เมื่อโจทก์นะครับขอค่าเสียหายในส่วนนี้เพียง 300,000 บาทแม้จะเป็นจำนวนไม่มากแต่ถือได้ว่าเป็นค่าเสียหายนะครับที่โจทก์พึงพอใจชอบที่จะกำหนดให้ตามขอนะครับการที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งเนี่ยลดค่าเสียหายในส่วนนี้ลงเนี่ยเหลือเพียง 100,000 บาทนั้นไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกานะครับเมื่อโจทก์เนี่ยมีส่วนประมาทด้วยจึงต้องอาศัยพฤติการนะครับดังกล่าวเนี่ยเป็นประมาณในการกำหนดค่าสินไหมทดแทนให้แก่โจทก์ด้วยนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 442 ประกอบมาตรา 223 นะครับดังนั้นที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งนะครับกำหนดให้จำเลยที่2ที่3และที่4นะครับใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่โจทก์2ใน3ชอบแล้วนะครับโจทก์เนี่ยจึงมีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทนนะครับจำนวน 1,317,421 บาท66 สตางค์นะครับฎีกาข้อนี้ของโจทก์ฟังขึ้นบางส่วนนะครับส่วนฎีกาข้อนี้ของจำเลยที่2ที่3ที่4ฟังไม่ขึ้นพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่2ที่3และที่4นะครับชำระเงินเนี่ยจำนวน 1,317,421 บาท66 สตางค์นะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งค่าลิชาธรรมเนียมชั้นฎีกานะครับทั้งสองฝ่ายให้เป็นพับก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 7673/2550 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะเรียกร้องไปแล้วนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับถ้ สมมุติดังเกิดว่าท่านเนี่ยในฐานะผู้เสียหายนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกเนี่ยติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับก็ทีมงานทนายอ้อนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ขับรถนะครับเรารู้ตัวเนี่ยว่าเราเนี่ยขับไปเฉี่ยวชนเขานะครับแล้วเราเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทเนี่ยท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับหรือว่าเราขับรถไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนเลยนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าท่านมีรถเนี่ยท่านต้องตรวจสอบเลยนะครับว่ารถท่านเนี่ยได้จัดทำพรบหรือประกันภาคบังคับไว้หรือไม่เราอย่าปล่อยให้รถเราไม่มีพรบนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติยังเกิดว่าเรามีรถนะครับท่านเนี่ยควรที่จะต้องทำประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยแจ้งกับโบรกเกอร์หรือตัวแทนบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับว่าประสงค์จะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยก็ยังมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาเข้ามารองรับนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ครับขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ